สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ปลูกด้วยรักนะคะ วันนี้ค่ะโบนะคะจะพาทุกคนมารู้จักแร่นะคะ1ชนิด ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แร่ชนิดนี้เนี่ยเราจะเห็น เขานะคะใช้สำหรับการผสมดินปลูกแคสตัสนะคะ หรือว่า เป็นดินเพาะต้นอ่อนต่างๆนะคะ มันจะมี วัสดุ แบบนี้นะคะ ผสมอยู่ จะมีประมาณ 2-3 ชนิดนะคะ วัสดุแบบนี้ที่เราจะเห็นผสม มันจะลักษณะเบาๆนะคะ ขาวๆ แต่อันนี้จะไม่ใช่สีขาวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ แร่ชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่าเวอร์มิคูไลท์นะคะ เวอร์มิคูไลท์นะคะ เป็นแร่กลุ่มหนึ่งนะคะ มีน้ำหนักนะคะที่เบามีปฏิกิริยาค่า pH เป็นกลางนะคะ แล้วก็ไม่ละลายน้ำนะคะ แต่สามารถดูดซึมน้ำได้ดี สามารถดูดซึมธาตุอาหารนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมานะคะ ภายหลังได้ค่ะ จะคล้ายๆกับ ลักษณะการ ปล่อยออกมาเหมือนพีทมอสนะคะ ก็คือพีทมอสก็จะค่อยๆปล่อยสารอาหารออกมาได้ภายหลังเหมือนกันนะคะเวอร์มิคูไลท์ดิบนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นแผ่นบางๆนะคะ เป็นเกล็ดนะคะ ที่เราเห็นอย่างเงี้ย มันก็คือมันผ่านการเผามาแล้วนะคะ จะเห็นว่าเขามีลักษณะ ฟูขึ้นนะคะ ถ้ามีใครได้เห็นของจริงเนี่ย ตัวจริงเขาจะเงานะคะ อันไหนที่เผาขึ้นมาได้ไม่ดีเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นชั้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็มีความเงานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าแร่เวอร์มิคูไลท์ดิบนะคะ ไม่เหมาะกับการนำมานะคะปลูกหรือว่าเป็นวัสดุปลูก เราจะต้องนำไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ นั่นคือวิธีการเผา โดยอุณหภูมิเนี่ยสูงถึง 760 องศา เมื่อผ่านการเผาแล้วจะมีลักษณะเป็นแผ่นชั้นบางๆอย่างที่โบให้ดูเมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือมันจะเกิดการขยายตัวขึ้นนั่นเองค่ะ แผ่นบางๆแบบนี้นะคะ ถ้าเห็นในกล้องดีๆจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นชั้นๆนะคะ สังเกตเห็นได้ชัดลักษณะเหมือนกับที่เราเอาเนื้อไม้ไปเผานะคะ แล้วก็ จะมีการเป็นชั้นแบบนั้น แต่สามารถบีบแล้วก็ยืดหยุ่นได้คล้ายๆกับ สัมผัสคล้ายๆกับโฟมนะคะ เวอร์มิคูไลท์นะคะ มีธาตุอาหารในตัวเองนะคะ นั่นก็คือโพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียมนะคะ ที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อเนื่องนะคะ มีการดูดซับน้ำ ดังนั้นเวอร์มิคูไลท์นะคะ จะยุบตัวลงช้าๆนะคะ เมื่อเราใช้เป็นส่วนผสมในการปลูกพืชไปเป็นระยะเวลานานค่ะ เวอร์มิคูไลท์นะคะ จะมี ขนาดนะคะประมาณ 3-6 มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ หรืออาจจะป่นนะคะ ป่นได้กว่านั้นนะคะ เพราะว่าลักษณะของเขาหลังจากที่ผ่านการเผาแล้วเนี่ยจะแตกแล้วก็เปราะได้ง่ายนะคะ เวอร์มิคูไลท์ที่ ควรนำมา ปลูกผักนะคะ จะเป็นเวอร์มิคูไลท์ที่ไม่มีสารปนเปื้อนนะคะของเชื้อโรคหรือว่าวัชพืชต่างๆนะคะ แล้วก็ ใช้สำหรับการเพาะเมล็ดนะคะ หรือนำไปเป็นส่วนผสมของดินปลูกนะคะ แล้วก็ดินปลูกอีกอย่างนึงก็คือดินปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราซื้อผักไฮโดรโปนิกมานะคะ มันจะมีรากติดมาด้วย แล้วก็จะเกาะกับอะไรสักอย่างนะคะ นั่นก็คือจะเป็นพวกแร่พวกนี้นะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักเบาแล้วก็ น้ำสามารถผ่านได้ดีค่ะ ก็เลย ช่วงนี้ก็เลยเริ่มมีคนนำ ไปปลูกนะคะ ผักไฮโดรโปนิกด้วยค่ะ ส่วนราคาของแร่ตัวนี้นะคะโบซื้อมาในราคา 60 บาทนะคะ ราคาเนี่ยเขาจะพอๆกับเพอร์ไลท์เลยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวโบจะพาไปทำความรู้จักกับแร่เพอร์ไลท์นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมที่โบอาจจะไม่ได้นำมาพูดในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำโบเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็ปลูกด้วยรักนะคะ วันนี้เราก็พามารู้จักแร่หนึ่งชนิดนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ